กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เปิดหลักสูตรกิจกรรม พัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะ Genius Academy ซีซั่น 3 เพื่อยกระดับผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ในภาคเกษตรอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตร หรือแปรรูปอาหารจากทั่วประเทศกว่า 180 ราย สู่การเป็นสุดยอดอัจฉริยะทางธุรกิจวิถีใหม่ พร้อมเร่งเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจผ่านการฝึกอบรมบ่มเพาะ องค์ความรู้ต่างๆ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพและต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเอง ภายใต้แนวคิด 100 Days to Dream ปั้นฝันสู่ผู้ประกอบการอัจฉริยะ โดยมีอัจฉริยะโค้ชทางธุรกิจระดับชั้นนำมาร่วมถ่ายทอดความรู้เชิงลึกอย่างเข้มข้นตลอด 100 วัน เตรียมจัดฝึกอบรมในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม 2564 นี้
ครับก็ใน Genius Academy เป็นโครงการที่เราพยายามจะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรม ก็โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะยกระดับของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อทำให้เศรษฐกิจในไทยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับสำหรับ Genius Academy Season 3 เนี่ยเราจะเน้นเข้าไปในเรื่องของผู้ประกอบการที่สามารถเป็นกำลังสำคัญของภาคเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเกษตรอุตสาหกรรมที่จะไปช่วยผู้ประกอบการช่วยเกษตรกรที่เชื่อมโยงอยู่ข้างหลังเขา ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานที่อยู่ข้างหลังเขา โดยจุดที่จะเน้นในปีนี้ก็จะมี 3 เรื่องนะครับ คือเรื่องอันแรกก็จะเป็นการค้นหา DNA ของธุรกิจ มีเรื่องของการพัฒนาแผนธุรกิจที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็เป็นการนำศิลปะ แล้วก็ emotion เข้ามาช่วยในการพัฒนาธุรกิจ ซึ่งเราก็คาดหวังว่า ในปีนี้ ผู้ประกอบการที่ผ่าน Genius Academy Season 3 จะเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้การจ้างงานในประเทศมีความเข้มแข็งมากขึ้น เกษตรกรมีรายได้มากขึ้น และ supply chain ข้างหลังของภาคเกษตรอุตสาหกรรมมีความเข้มแข็งขึ้นครับ ครับในปีนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าผู้ประกอบการทั้ง 500 รายที่สมัครเข้ามานะครับจะถูกพัฒนาถูกคัดเลือกให้ผ่านไปและเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพที่มีความเข้มแข็งในการพัฒนาธุรกิจของเขาเอง ทั้งในเรื่องของแผนธุรกิจของเขาเอง ในเรื่องของการสร้างมูลค่าในรูปแบบของเขาเองให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น เราคาดหวังว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มนำกลุ่มหนึ่งของภาคเกษตรอุตสาหกรรมที่เป็น SME ที่จะทำให้เห็นว่ามีธุรกิจแบบใหม่ๆ สามารถเดินขึ้นมาแล้วก็มีธุรกิจที่สร้างขึ้นมาได้ในช่วงของโควิดตรงนี้ ช่วยทำให้ supply chain ของเขามีความเข้มแข็งมากขึ้น ช่วยทำให้เกษตรกรหลังเขามีความเข้มแข็งมากขึ้น วัตถุประสงค์หลักๆของเราคงไม่ใช่เฉพาะการพัฒนา ธุรกิจที่ก้าวเข้ามาใน Genius Academy ในปีนี้ แต่เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นกลไกสำคัญ ที่จะทำให้เห็นว่าการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมเป็นไปได้ การพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมในยุคของโควิดเป็นไปได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถเชื่อมโยงและช่วยทำให้เศรษฐกิจของประเทศ ทำให้ผู้ประกอบการที่อยู่ข้างหลังเขา supply chain ของเขาเกษตรกรที่อยู่หลังเขาสามารถเดินต่อไปได้ ซึ่งก็จะทำให้การจ้างงานต่างๆ ดีขึ้นทำให้กลไกของคำว่าเศรษฐกิจในไทยมันเป็นไปได้ แล้วก็สามารถเดินได้ในยุคที่มีความยากลำบากตอนนี้ครับ
กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคาดหวังว่าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้พัฒนาศักยภาพของท่าน แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศชาตินะคะ โดยการที่จะเป็นการกระตุ้นให้เกิด มีการจ้างงานนะคะ แล้วก็มีการที่จะมีการ ทำ supply chain ตลอดจนถึงมีการผลิตนะคะ แล้วก็มีการค้าการขายเกิดขึ้นต่อไปค่ะ